มาแล้วเปิดโฉมหน้าน้องฑิลาหน้าตาฟ้าประทานแต่เกิดของจริง เป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแล้วจ้าสำหรับแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่นและสามีไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนาทรัพย์ หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ก็เดินหน้าปั๊มทายาทคนแรกทันที จนสาวแอร์ตั้งครรภ์ลูกสาวคนแรก ตั้งชื่อสุดน่ารักน้องฑิลา วันนี้ 23 สิงหาคมสาวแอร์ได้ให้กำเนิดน้องฑิลาแล้ว โดยเธอโพสต์ภาพน่ารักอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ระบุข้อความบอกว่า Day 1 Baby ฑิลารายงานตัวค่ะ #Bunny ฑิลา #Baby ฑิลา #AllAir เอง #BunnyAir บอกเลยเลยค่ะว่าหน้าตาน่ารักเอ็นดู ผิวขาวจั๊วะมากๆ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างจำนวนมาก